สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องสถิติวง K-pop และมิวสิกวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดณเดือนกุมภาพันธ์ 2022 จากคำถามที่หลายๆ คนตั้งข้อสงสัย ทำไมแนวคิดของมิวสิกวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดของ K-pop ถึงมีความสำคัญ เมื่อพูดถึงการบริโภคสื่อจากต่างประเทศ YouTube อาจเป็นสะพานเชื่อมสำหรับการสื่อสารระหว่างแฟนๆ ต่างประเทศ และผู้ผลิตเนื้อหาในประเทศบ้านเกิด นี่เป็นกรณีของ K-pop ที่แฟนๆ ต่างชาติสามารถเข้าถึงมิวสิกวิดีโอได้ดีกว่า และสามารถเข้าถึงและทำการแปลบน YouTube ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า แพลตฟอร์มภาษาเกาหลีอย่าง Vlive แฟนๆ ต่างชาติสามารถสตรีมมิวสิกวิดีโอที่พวกเขาชื่นชอบบน YouTube และเผยแพร่วิดีโอทางอินเทอร์เน็ตเพื่อให้กลุ่ม K-pop มีชื่อเสียงระดับนานาชาติได้มากขึ้น และทำให้การท่องเที่ยวต่างประเทศเป็นไปได้ หรือเป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วใครล่ะจะมีผลงานที่ได้รับความนิยม พร้อมกับมีจำนวนการดูมิวสิกวิดีโอมากที่สุด ณ กุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งแอดก็ขอยกท็อป 10 มาแชร์ให้ชม จะมีวงไหนบ้างมาดูกัน 10 Stray Kids God Menu ยอดวิว 305 ล้าน 9 Red Velvet Bad Boy กับยอดชม 350 ล้านวิว 8 ITZY Wannabe กับ 419 ล้านวิว 7 EXO Love Shot กับ 494 ล้านวิว 6 Momoland Vroom Vroom กับ 554 ล้านวิว 5 Big Bang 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 กับยอดวิว 579 ล้านวิว การคัมแบ็กของพวกเขาในปี 2015 Bang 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 เป็นที่รอคอยอย่างสูงจากแฟนๆ แม้ว่าคุณจะไม่ได้stan Big Bang คุณก็ต้องดู K-pop อย่างแน่นอน มิวสิกวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของ Big Bang ก็คือ Fantastic Baby มีผู้ชม 502 ล้านวิว และแน่นอนว่าเพลงนี้กลายเป็นไวรัลหลัก ที่นำไปสู่กระแสฮันเรยูระดับนานาชาติ ฮันเรยูก็คือการเผยแพร่กระแสคลื่นความนิยมวัฒนธรรมเกาหลีไปทั่วโลก 4 iKON Love Scenario ที่มียอดวิวถึง 560 ล้านครั้ง แม้วิดีโอทั้งหมดของเขาจะไม่ได้มียอดวิวสูงเหมือนกับกลุ่มในค่าย YG Entertainment อย่าง Big Bang และ BLACKPINK แต่ iKON ก็สร้างกระแสด้วยเพลงฮิต Love Scenario ที่ผลิตโดย BI สมาชิก iKON เอง แม้แต่การซ้อมเต้นของเพลงก็มีมากกว่า 100 ล้านวิว 3 TWICE TT กับยอดชม 619 ล้านวิว แม้แต่ทีเซอร์ของ TT ก็ยังมีมุมมองที่น่าประทับใจ วิดีโอของ TWICE มีมูลค่าการดูซ้ำที่ดีเสมอ และเมื่อเร็วๆนี้วิดีโอคัมแบ็กอย่าง Scientist ของพวกเขาในช่วงปลายปี 2021 ก็ได้เข้าร่วมคลับ 100 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อย 2 BTS Boy With Luv กับยอดวิว 1.4 พันล้านวิว เนื่องจาก Boy With Luv ตั้งเป้าหมายที่จะบุกตลาดต่างประเทศอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน มันจึงสมเหตุสมผลที่จะเป็นมิวสิกวิดีโอที่มีผู้ชมมากที่สุดของ BTS และแน่นอนว่ายังมีอีกหลายเพลงที่มียอดวิวทะลุพันล้านเช่นกัน 1 BLACKPINK ตูดูตูดูกับผู้ชม 1.8 พันล้านครั้ง ไม่เพียงแต่เพลงตูดูตูดูเท่านั้นของ BLACKPINK ที่มียอดวิวทะลุพันล้าน แต่ยังมีอีกหลายเพลง เช่น How You Like That Kill This Love และ Boombayah ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก อีกทั้งผลงานเพลงโซโล่ของพวกเขาแต่ละคนยังได้รับความนิยม พร้อมสร้างสถิติใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง และนี่ค่ะก็เป็นสถิติวง K-pop มิวสิกวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดณเดือนกุมภาพันธ์ 2022 ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์อัปเดตให้ฟัง ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ